ฮัลโหลฮัลโหล test test อ้าว ได้แล้วนี่หว่า <coughs> เอาแหละเอาแหละ วันนี้ก็มาสั้นๆอีกตามเคยอะเนาะ ขอมาพูดอะไรนิดนึง ก็คือช่วงที่ผมไม่อยู่นะ จะมีวันหยุด1วันนะ ก็ ขอให้รู้กันไว้ณที่นี้นะครับ ถ้ามีวันไหนที่หยุดเกิน1วัน นั่นหมายความว่าวันนั้นผมกำลังอัดคลิปอยู่นะฮะ ซึ่งในวันที่อัดคลิปอยู่ หรือวันที่เตรียมอะไรกันอยู่เนี่ย ก็ จะต้องเสียเวลามากเป็นพิเศษ 1 วัน ย้ำว่าทั้งอัดทั้งตัด 1 วันเต็มๆนะฮะ ก็เอามาแถลงไว้ให้ผู้แบบทุย นี่อะไรเนี่ย เอามาแถลงไว้ฟังนะครับ ก็ เอาเป็นว่าผมตั้งกฎให้ตัวเองเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ก็ จะมีวันหยุดไม่เกิน 2 วันแน่นอนนะครับ ย้ำว่าแน่นอน แล้วก็ ในวันนั้นที่อัดคลิปเนี่ย จะไม่ลงคลิปทันทีนะครับ จะมี เขาเรียกว่าอะไรนะ จะมีระยะเวลาก็คือ ผมอัดคลิปไป 1 วันใช่ไหม วันพรุ่งนี้วันถัดๆมาก็คือจะทำการไลฟ์แบบรัวๆนะฮะ อาจจะมีผัดกันลงคลิปบ้างอะไรอย่างเงี้ย ก็ ขอให้รู้กันไว้ด้วยนะฮะ ก็จะให้นั่งไลฟ์อย่างเดียวก็ น่าจะเบื่อแย่เนาะ ก็ หาแนวร่วมแล้วก็หาแบบ เขาเรียกว่าอะไรนะ หาแบบมุกฮาๆใหม่ๆมาใส่ลงไปในคลิปอะไรอย่างงี้ อาจจะมีบางอย่างซ้ำเดิมแต่บอกเลยว่าฮาแน่นอน แล้วก็อีกเรื่องนึงที่ผมมาในคลิปวันนี้นะ ถึงคลิปนี้มันจะไม่ยาวมาก ก็ขอพูดไว้ก่อนเลย ก็คือ <coughs> ผมก็มีช่องของน้องชายผมเหมือนกัน ซึ่งเป็นคนที่ก็นั่งอยู่ในไลฟ์ด้วยกันบ่อยๆ ก็คือช่องของ โต้นั่นเอง ถามว่าทำไมถึงเอาเรื่องนี้มาพูดเหรอ นั่นก็เพราะว่าในช่วงเวลาที่ผมหายไป อาจจะมีคลิปของผมไปอยู่ในช่องนั้นก็ได้นะ นั่นแหละ ไปดูโมเมนต์ความตลกความเกรียนและความฮาของผมได้ในช่องนั้นได้ด้วยเหมือนกัน ย้ำว่าแนะนำให้ไปดูนะครับ โดยเฉพาะคลิปล่าสุดเลย โปรโมทโปรโมท โปรโมท โอเคนะ งั้นก็อย่าลืมไปกด sub ช่องนั้นด้วยนะ แล้วก็ไปตามดูคลิปด้วย ก็ถือว่าโปรโมทให้นะ นิดนึง ก็นั่นแหละ ประมาณนั้นก็ ถือว่า ครบและกับเรื่องที่พูดในวันนี้ก็เอาไว้เจอกันนะครับ ก็ goodbye เอาเป็นว่าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะ ก็อย่าลืมกดกระดิ่งด้วย มันจะได้ติดตามทุกครั้งเวลาที่ผมลงคลิป ก็เอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ ก็ สำหรับวันนี้ ลาก่อนครับ bye เฮ้ย ลืมพูดประโยคเด็ดว่ะ bye จ้า เดี๋ยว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 อย่าพึ่ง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 แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งดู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 นี่ก่อนดูนี่ก่อน ก่อนจบนะ อันเดียวนะ โอเค เริ่มได้